ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่มอบโฉนดที่ดินให้แก่ราษฎรในเขตพื้นที่อำเภอพนมทวน ตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน วันที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ณ หอประชุมอำเภอพนมทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการ มอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน โดยมีนายวิภาส โอวาทจรูญจิตต์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ และนายสุเทพ วงศ์วัชรมงคล นายอำเภอพนมทวนให้การต้อนรับพร้อมด้วย นายยศวัฒน์ มาไพศาลสิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 กาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองโรง ร่วมรับมอบโฉนดที่ดิน จังหวัดกาญจนบุรี โดยศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี จัดโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทย นำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ประจำปี 2568 สำหรับในส่วนของตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีมีจำนวน 143 ราย 333 แปลง ซึ่งมีเป้าหมายรวมทั้งหมด 3,570 แปลงในจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้ดำเนินการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี และเพชรบุรี ตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน และรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดิน ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน เพื่อส่งมอบความมั่นคงและหลักประกันในการถือครองที่ดิน และเข้าถึงแหล่งทุนได้ อันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
มันมีอยู่แล้ว โอเค ครับผม ฝากบอกคนที่ยังไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ คนนี้สองอันเหรอ เอ้ย ของเราสองอันเลยเหรอ หนีผมไปนี่ ผมอยู่ 3 เหมือนเดิม